สวัสดีครับกับพ่อลูกอ่อนสอนทำอาหารนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ผมจะมาทำต้มเครื่องในวัวครับ โดยผมจะเน้นไปที่ผ้าขี้ริ้วกับเอ็นวัวนะครับ ผมจะไม่ใช้ปอดแล้วก็ใช้ไส้นะครับ เพราะว่าวันนี้เน้นหนักหน่อยครับ เพราะว่าชอบกินข้าวผ้าขี้ริ้ววัวนะครับ เครื่องต้มก็มีเนี่ยครับ มีข่าตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดกระเทียมนะครับ แล้วก็มีเห็ดนิดหน่อยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะครับ ก็มีแบบชีฝรั่งครับกับต้นหอมนะครับ ผมจะนำมาซอยเล็กๆ แล้วก็ใส่ถ้วยภาชนะปรุงเหมือนเราปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงเกาเหลาเนี่ยครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูสดด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะเพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูแห้งคั่วนะครับ นี่ครับ หั่นพริกขี้หนูเล็กๆหน่อยนะครับ เพราะผมต้องการจะเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ด เผ็ดร้อนนะครับ เพราะว่ากลิ่นข้างในวัวมันจะมีกลิ่นสาบนะครับ เวลาเราต้ม แล้วเรานำมาปรุง เราต้องใช้เครื่องปรุงค่อนข้างรสจัดหน่อยนะครับนี่ครับ แล้วก็นำพริกแห้งคั่วมาบดนะครับ ถ้าว่าเราไม่ชอบพริกแห้งคั่วเราก็ใส่พริกป่นก็ได้นะครับ มันจะละเอียดนะครับพริกป่นแต่ผมจะไม่ให้มันละเอียดมากนะครับนี่ครับ เราก็ใส่ภาชนะไว้นะครับ เตรียมรอเครื่องในที่เราต้มนะครับ ก็ใช้เวลาต้มประมาณสัก 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยครับ เพราะว่าเครื่องในวัวมันจะเหนียวนะครับ มะนาวผมก็ใช้ประมาณสัก1ลูกนะครับนี่ครับ แล้วก็บีบใส่นะครับ มะนาวผมลูกค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ จะใช้แค่ลูกเดียว ถ้าว่าใครไม่ชอบมะนาวเนี่ยครับ เราก็นำมะขามเปียกเนี่ยครับ ต้มไปพร้อมกับเครื่องในวัวได้เลยนะครับ คือเรากะให้พอดีกับ เนื้อสัตว์นะครับ เราใช้เครื่องในวัวมากเท่าไหร่เราก็กะปริมาณเอานะครับ ตามความชอบ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ไม่ชอบเปรี้ยวก็บีบใส่สักครึ่งลูกนะครับสำหรับน้ำมะนาวนะครับสำหรับมะขามเปียกก็แล้วแต่ความชอบจริงนะครับ แล้วก็ตัดน้ำปลาไปนิดนึง นี่ครับ ผมต้มได้สักชั่วโมงนะครับ ดูหน้าตานะครับ พอผมต้มได้ที่แล้วครับ ผมจะกรองเอาเนื้อเอาน้ำแยกกันนะครับ ผมจะไม่ใช้ข่าตะไคร้นะครับนี่ครับดูนะครับ นี่ครับเป็นการต้มเครื่องในวัวแท้เลยนะครับต้มแบบอีสานนะครับนี่ครับ แล้วก็นำตะแกรงนำกระชอนก็ได้นะครับ มากรองแยกน้ำแยกเนื้อนะครับ เราจะไม่ใช้ข่าตะไคร้นะครับนี่ครับ ผมก็จะเลือกเครื่องในนี่ครับออกมานะครับ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ ก็ผมชอบโดยส่วนตัวนะครับผ้าขี้ริ้ววัว มันเคี้ยวแล้วมันกรุบกรับดีเนี่ยครับ ก็เลยไปซื้อเครื่องในวัวมาแบบ สั่งแม่ค้าว่าขอเป็นผ้าขี้ริ้วกับเอ็นวัวนะครับเนี่ยครับ จะไม่ใช้ไส้วัวแล้วก็ปอดนะครับ เพราะไม่ค่อยชอบกินปอดกับไส้เท่าไหร่นะครับเนี่ย ทำตามภาพเลยนะครับเพราะว่าผมจะอธิบายเป็นตัวอักษรค่อนข้างน้อยนะครับ พอดีช่วงนี้คนงานที่ร้านผม ลากลับบ้านเยอะนะครับ ผมเองก็ต้องรับผิดชอบหลายหน้าที่ก็ ถ่าย เราจะถ่ายทำช่วงว่างๆนะครับว่างผมก็ว่างไม่นานนะครับเพราะว่าต้องทอดด้วย นึ่งด้วยแล้วก็ต้องผัดกับข้าวช่วยด้วยนะครับ หาเวลาพักแทบจะไม่มีนะครับทุกวันนี้นะครับ ก็ จะลงแต่คลิปข่าวนะ แล้วก็มีคลิปทำอาหารบ้างนะครับพอช่วงจังหวะลูกค้าว่างๆผมก็จะถ่าย นะครับเป็นส่วนของผ้าขี้ริ้ววัวนะครับจะนำมาหั่นให้ชิ้นพอดีคำนะครับ สำหรับคนไม่ทานเนื้อวัวเครื่องในวัวเนี่ยครับเราก็ใช้เครื่องในหมูก็ได้นะครับ นำมาปรุงคล้ายๆกันเนี่ยครับ แล้วก็ต้มไปซื้อเครื่องในรวมมาแล้วเรามาต้มแบบผมเนี่ยครับต้มแล้วก็ ให้ได้ประมาณสัก40 นาทีนะครับเพราะว่าเครื่องในหมูมันจะเปื่อยไวกว่าเครื่องในวัว หั่นให้ชิ้นสวยๆพอดีคำนะครับถ้าเราทำขาย ขายต้มเครื่องในวัวผมเห็นในตลาดนัดคลองถมเนี่ยครับหรือว่าตามบ้านนอกนะครับ เขาขายเป็นขีดนะครับชั่งกิโลนะครับ เขาก็ตวงขายทำแบบผมเนี่ยครับทำขายดีมากเลยนะครับ บางคนขายเฉพาะต้มเครื่องในวัวอย่างเดียวนะครับออก ตะเวนขายตามตลาดนัดนะครับเดือนหนึ่งก็ 2-3 หมื่นนะครับรายได้ กำไรค่อนข้างดีนะครับการต้มเครื่องในวัวเนี่ยครับ ผม นำน้ำที่ผมแยกไว้นะครับเรามาใส่เลยครับหั่น แบบนี้เราจะกินง่ายนะครับเวลาเราตักเราคนเครื่องนะครับมันจะไม่มีข่าตะไคร้พวกนี้ เพราะว่ากลิ่นของข่าตะไคร้มันจะอยู่ในน้ำแล้วนะครับผมต้มประมาณชั่วโมงนึง กลิ่นของสมุนไพรพวกหอมกระเทียมใบมะกรูดนะครับ มันก็จะลงไปรวมเป็นน้ำซุปแล้วนะครับเหมือนน้ำสต๊อกไก่พวกนี้ครับ น้ำสต๊อกไก่เขาก็ใส่พวกนี้ครับใส่พวกหอมใหญ่หอมแดง พวกผัก กาดขาว กะหล่ำปีแบบนี้ครับเขาต้มแล้วเขาก็แยก เป็นน้ำสต๊อกนะครับมันจะมีรสชาติของกลิ่นสมุนไพรพวกผักอยู่แล้วนะครับเนี่ย ดูสีสันนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ผมก็ให้แฟนชิมนะครับ แฟนผมเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาไม่ค่อยกินเนื้อนะครับเนี่ยครับแต่จะให้เขาชิมน้ำให้นิดนึง ถามเขาว่าอร่อยไหมเขาบอกว่าโอเคผ่านเนาะ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าไม่กินนะครับ ก็กินมากครับ แต่เขาไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ครับเขาจะให้เขาชิมดูว่าใช้ได้ไหม พอดียังนะครับ นี่ครับ ถ้าคนกำลังหาอาชีพทำนะครับทำต้มเครื่องในวัวขายอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างตัวได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณ